ซื้อแต่มะขามเปียกนะให้กินวันละก้อน
สวยจัง
ก็ยังกินบ้างอยู่มะขามเปียก
น่าจะได้อยู่
หนูอยากให้เขาอ้วน
หางส่วนนี้
หนูอยากให้เขาอ้วนไงแต่เขาไม่อ้วนสักที
ใช้เวลาหน่อยนะครับพี่ไมค์
ครับ เริ่มดีขึ้นแล้วนี่
ตอนนั้นเขาเป็นบ่อยค่ะหมอ ตอนนั้นเขาถ่ายท้องแบบติดกันเลย
ท้องบ่อย
ตอนหน้าฝนเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวลอง
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับวันนี้มีช่างภาพ
อาหารชุดนี้ครับ ลองอาหารชุดนี้เพราะอาหารชุดนี้มันเป็นบำบัด
ว่าอยากเดินยาสิครับ
มันไม่ใช่อาหารเพื่อกินให้มันอ้วนอย่างเดียว
เป็น เขาเรียกอะไรนะ
แต่เหมือนกระตุ้นร่างกายด้วย
คุณหมอ คุณหมอครับ เขาเป็นช่างภาพอะไรนะ
เป็นอาจารย์ครับทำงานวิจัยเกี่ยวกับระบุลักษณะตัวช้าง
อ๋อครับทางนู้นเลยครับคุณหมอ
ลักษณะตัวช้างครับเพราะเดี๋ยวจะไปทำงานวิจัยเพื่อ เกี่ยวกับว่า เป็นลักษณะช้างชนิดนี้พอเหมือนเรายกกล้องขึ้นมา
ครับ
แล้วก็จะระบุได้เลยว่าช้างนี้ชื่ออะไร อายุเท่าอะไรประมาณนี้ลักษณะแบบเนี้ยการระบุตัวตนอ่ะเหมือน
ครับครับ
เขาถ่ายหน้าบัตรเราไปอ่ะอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นอาจารย์นะครับครับอาจารย์ถ่ายรูปตัวนี้ได้หรือยังครับ
เดี๋ยวทีละตัวครับ
บารมีถ่ายหรือยัง
ยังเอาทีละตัว
บารมีจะโยนของใส่เลย อันนี้ต้นอ้อครับ
คือต้นอ้อใช่ไหมครับ
ต้นอ้อ
ถ่าย ที่จริงตรงนี้มันก็ไม่ร้อนนะพี่
FC เขาว่า
ลมมันดีไหม
ช้างเชือกนี้ หัวเขาเป็นเหมือนรูปหัวใจครับดูดีครับข้างหน้า
ร้อน
อ๋อด้านหน้าใช่ไหมครับ
เป็นเหมือนรูปหัวใจ
ร้อนมันสูง
แล้วเขาก็กินของแปลกนะหมอเขาจะบวมคางเลย
เขาดู
มีของแปลกด้วย
นะ ถ้าเขาได้กินสับปะรดเขาจะบวมคาง แต่อาการปวด
รถ
กี่ปีนะครับตอนนี้
อ้อย
3
ระวังอ้อยนะ
แต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้อมา
นอนลงแล้วพอ
โอ้ผมรู้เลย ถ่ายผมหน่อยเขาว่าถ่ายผมหน่อย
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นลูกเดี๋ยวได้ถ่ายครับ อันนี้พันธุ์ไหนเนี่ยครับ
ถ่ายผมหน่อยครับ นะครับ
เป็นตัวเมียเนาะ
อันยัก
คู่กับ
เป็นควายนะ
ซีโด ถ่ายผมหน่อยถ่ายผมหน่อย
ร้อนหรือเปล่า
10 เมษาบอก
1 ถึง 10 เมษา เอาไปเที่ยวงาน
เย้ เนาะ ใกล้ก้นเลยวะ
ใช่บอกว่า ถ้าเจอผมนะบอกฝ้าย
แก้มโต
คุยกับหมอนัทแล้ว เดี๋ยวให้แบบหมอลองดูก่อนครับ
ผมมาคุมเกี้ยวเนี่ย เอาลง เอาลง ลงทางหรอ
ตัวมันใหญ่เนาะ
เลือกเอาตรงไหนนะ
เอาอีกแล้วครับอ้อนกันอีกแล้วครับ
ใช่ครับ เอา
ระวังนะครับ
ข้างหลังนะครับ
นี่มา
อยากเอ้ย
แหม
อยากน้อย
น้อย
จอมขมังเวท
จอมขมังเวท
ถ่ายตัวนู้นครับ
ตัวนู้นครับ
มันไม่มีที่จับ อาจารย์ถ่ายภาพนะครับ มาถ่าย เก็บภาพครับผม
ตัวที่สามตัวนี้คือมีงาเนาะตัวนี้เป็นช้างไทยนะครับ
ช้างสีดอครับ สีดอไม่มีงา
มา
มาเป็นสีดอ
ชื่ออะไรนะครับ
บารมีครับ
บารมีชื่อเท่จังเลย
เจ้าหางเวท
เจ้าบารมีหรือว่านักเลงตาโต ฉายาเขา เจ้ายักษ์น้อย
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุ 7 ปีครับ
7 ขวบเนาะ
ช้างจะล่อควานครับ ช้างล่อควาน
ทำให้ตายใจหรือเปล่า
ทำให้ตายใจ ช้างล่อควานครับ ตอนนี้ช้างกำลังล่อควาน ล่อให้ตายใจ
ความไม่หลงกลง่ายๆครับ เอา
มาขอดูหูหน่อยลูก
เอานี่ นิ่ง
ช้างสยบ ควานสยบช้างครับ เอา
เอานิ่ง
ขอตาลูกขอตา
ตานิ่ง
ขอข้างนี้ดูตาหวานด้วย
เอานี่ เอา
เย้ เก่งนะเนาะ
แหม
นิ่ง
หล่อมาก ขอฝั่งนี้ลูกขอฝั่งนี้ลูก
บนสูง
ขอฝั่งนี้นะครับลูกครับ
เอาเห็นไหม
ดึงหัวไว้
เอานี่
เอางูฝั่งนี้หู
เย้ไม่เจ็บหน่อยฮะ เดินหน้ามานิ่งเอา เออเอา เอา เล่นเอา เอา เอาลงลง นิ่ง
ถ่ายพลายงามครับ
มันจะเห็นลายหน้าชัดมากเลย
เอา
กล้องชัดไหม เพราะว่า ขนขาวนะ ขนตัวเป็นสีขาว ขนแถวหน้าน่ะแถวงวงแถวอะไรอ่ะแถวขา โหนกสวยมากครับพลายงาม ช่วงหัวโหนกครับสวยครับ
นี่ปล่อยครับนิ่งครับ
กล้องถ่ายชัดมากครับเห็นขนช้างเลยครับ ขนหัวช้างครับ เห็นไหมครับนี่ ขนหัวช้าง จับภาพ ช่วงลำตัวของพลายงามสวยมาก โหนกสวยครับหัวนูน โหนกสวยลำตัวยาว งาบาน
เอา
ยืนให้ถ่ายเลยครับ เป็นนายแบบที่ smart มาก
จริง
ได้ครับมันรวม
ไม่รวม
ไปถ่ายใกล้ๆครับถ่ายขนใกล้ๆ
เอา
ลองไปถ่ายดูขนครับ เที่ยวเครื่องไงง่ะ
ขอด้านข้างครับลูก ด้านข้างนะครับ
เอา
ไม่สั่นหูนะไม่สั่นหูนะลูก
จับหัวไว้สิ จับฝั่งนี้
เอา
เอ้ยมาจับ
นิ่ง
เดินมาใกล้
โอ้รอเลยตรงเนี้ย
มุมนั้นรอเหรอ
รอทุกมุม
ดูตัวครับ
สมส่วน
เอา
ตัวนี้ทรงเขาได้นะเรื่องหล่อจริง หล่อหล่อ
ทรงช้างศึกครับ
นะทรงได้นะทรงได้นะ
ใช่
หลังก็สวยนะ
ขาหน้ายาว
หูได้เลยเนี่ยโอ้หูนิ่งเงี้ยเออดีเลย
ขาหน้ายาว
หางเผือกนะครับหาง ถ่ายหางได้ หางเผือก
สุดสุด หล่อมาก ขอหูฝั่งนี้ค่ะ ขอหู
เอา
นิ่งๆลูก ขอนิ่งๆนะครับลูกครับ
มุมนี้ก็สวยครับ
หล่อมากเลย
งาแหลม
งาสวยเนาะ
อาจารย์บอกว่าหล่อมากเลยครับ
หล่อครับ คนในแบบเลย
นี่ครับ
นี่ยังไม่เห็นพ่อใหญ่นะครับ
เอา
เขา18ใช่ไหมตัวนี้
18ครับ
พ่อเขาที่ไหนเนี่ยอยู่นี่นะ
เป็นช้างซื้อมาครับ ทางเหนือครับ
ในใต้
เหนือครับ เหนือเราไปอยู่ใต้ครับ
เจ้าสัมภาษณ์เลย ไปแอบมา ดีเลยดีเลย
สีดอ
เฮ้า
สีดอแต่มีงา
คือเขาชื่อสีดอเฉยๆไม่ใช่สายพันธุ์เขา
งามันเล็กแต่ เหมือนงา
สีมงคลก็หล่อครับ ครับ
เพชรอุทัยอ่ะ
อะไรนะ
จำเพชรอุทัยได้ไหม
ช้างบ่
ช้างทรงเงี้ยแต่เป็นสีดอแต่งาออก
อ๋อ
งาเล็ก
ผมไม่เคยเห็นเลย
ชื่อสีดอนี่ปกติเขาจะไม่มีงานเลยใช่ไหม
มีงาเล็กมี
เป็นขนาด นึกว่าขนาดเขานับแต่ตัวเมีย
ตัวผู้มีงา
เอาดิ
งาเล็ก
เอ้า
เนี่ยเหมือน เพชรอุทัย
19 ปีใช่ไหมสีดอ
นี่19ครับ
มันคือมันไม่ใช่ขนายอ่ะ ก็บอกไม่ถูกมันเป็นงาออกมาอย่างเงี้ย
กึ่งขนายกึ่งงาเหรอ
ใช่
นอกมันยาวกว่าขนาดปกติ
มันใหญ่กว่าขนายปกติ
ไม่เคยหักเลยนะหัวแตกทีเดียว
ไม่ใช่สีดอ
ก็คือขนายแหละแต่มัน ทรงงามันออกเป็นงา
เอานี่
แล้วไม่มีว่าจะงอเข้าด้วยนะแต่จะไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ขอรูปด้านหน้าครับสีดอ ก็รอนะ
ถ่ายภาพช้างหล่อครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวที่เรา
อันนี้สูงครับ สูงแล้วก็ ลำตัวยาว อันนี้เป็นปืนลูกซองยาวครับ
เออมันก็นี่
<laughs>
ในกลุ่มในทีม เสร็จแล้ว เดือนกว่าแล้ว
ช้างรอครับ
จะเข้าไปเรียน
ผิวพรรณดี
เดี๋ยวจะเพิ่งเป็น20 ปี
25เดี๋ยวก็หยุดละ25ก็จะเข้าทรง
หล่อมาก
ไม่เต้าแต่นี้เนี่ย
งวงเขายาวเนาะ ยาวกว่าตัวที่แล้วป่ะผมรู้สึก
เอา
สูงยาว
มา
สูงยาวเขาดีมากเลย
ช้างพวกนี้เป็น อยู่เลยเป็น คือคนที่คนจะได้
ไม่แบบได้
ตากล้องครับ เป็นอาจารย์นะครับ
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกไม่แน่ใจ
ใช่
อยู่ข้างนอกไม่แน่ใจ
เก็บภาพ
แต่ถ้า เป็นช้างในที่บ้านเนี่ย จะรักจะชอบ
ลักษณะช้างครับ
ใครที่ให้ยาให้อะไรจะรัก
เอา จับหูกันไม่ถึงครับ มันสูงเกิน
เนี่ย25น่าจะ
พอเหมือนจะได้ไหนก็ลองหา
เอา
เอาไปวัดดูหน่อยว่าตรงไหน
อะไรครับ
วัดส่วนสูงดูหน่อย
ตอนนั้นเกือบ3แล้วนะ
น่าจะ 29 กว่าครับ
ไปวัดหน่อยเพราะว่ามันสูง
29กว่า
เพราะว่ามันสูงขึ้นเยอะแล้วเนี่ย ไปยืนวัดหน่อย
สูงมากเนี่ย2 เมตรกว่าแล้ว
29
29
เกือบ 2 เมตรแล้วนะ
มา
ตอนที่เราไปตรวจสุขภาพเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีเนี่ย
หันหน้ามานี่เอา
ครับ แตก3แล้วมั้งหัวไหล่
ยืนจับหูไม่ถึงครับ
มา เอานี่
สูงมากครับ ผมว่าตัวนั้นหล่อแล้วนะ นี่อย่างเทพเลย
มีแต่ช้าง สุดยอดเลย
นี่อย่างเทพเลยเนี่ย
งานนี้ยังเทพเลย
สุดยอด ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ ขอถ่ายเลยนะ สีตะไคร้ขอถ่ายสีตะไคร้
พวกลายสีไทย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
อันนี้อายุเยอะที่สุดครับ
แล้วแม่ตัวแล้ว แต่ผมตกเก็บไว้เป็นร้อย
นี่คุณหมอมาดูข้างบ้านอยู่ตรงสาม
อ้าว เดินไม่เจ็บนะแต่ว่าบวม
เนี่ยบวมออกข้างเนี่ยเขียว
กี่ปีครับสีตะไคร้
พ่อ กี่ปี
58ครับ
58
ครับ ไม่ช่วยต้องเอ็กซเรย์ดู ก็มีกระดูกอะไรตรงนี้
บ้า
เอ็กซเรย์ดูเอ็กซเรย์เห็น
พ่อ
ใช่ไหม
ถ่ายลาน <laughs>
มีเครื่องมือนี่แต่ พวกขาหักขาอะไรปวดเจ็บขาอะไรกันเจ็บเรื้อรังไม่
มาลักษณะดี
พ่อพายขอถ่ายรูปหน่อยนะ
หายสักที เกี่ยวกับกระดูกว่า
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ยังไม่แน่ใจครับแต่ตำแหน่งมันมีเนี่ยกระดูก ให้ ทำกับช้าง ไม่ได้ยืนลง
บอก
มันมีซองเทียบไง ซองเทียบ แต่ต้องพี่ไม้ต้องช่วยจับ
รัว
ที่ทำอะไร
น่ารักมาก
ไปตำยิ่งไงบ่วะ
วันที่สี่ได้ครับ
น้อยหน้านะพ่อพาย
ฮะ สี่บ่เนาะ
วันที่สี่ได้พี่ไม้ขึ้นมากี่โมง
วันที่สี่
ครับ
เล่นบัวไม่เฉยบ่เจ๊ เล่นบัวไม่เฉยป่ะ
เออมันเสียวไงจับมันเสียว
อยากตัดเล็บอยู่นั่นแต่เขาไม่ให้ใกล้นะ
ไม่ให้จับ ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาไหมก่อนที่จะบวม
ไหน มัดไว้เนี่ยแหละครับ
ตกมันไหม
ไม่ แต่ผมไม่ค่อยอยู่บ้านควานเขาอยู่พวกควานช้างเขาอยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ใช่
มันเสียวๆขา
เออมันเสียวตลอดเวลา
แต่มันบวมตัวนี้อยู่นี่ผมว่า
ตรงข้อนะครับตรงข้อบริเวณ
นี่
อายุมากแล้วเป็นเกาเปล่า
ข้อตรงหน้าแข้ง
อืม
แต่ไม่ถึงข้อลงมา
ช้างเป็นเกาเป็นโรคเหมือนพ่อเกิดกับคนนะ
มี
ตัวอายุเยอะเราเป็นบวมเหมือนช้างตะมาช้างอะไรมันบวมไปทุกที่ตัวเด่นอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออ
ช้างอายุมาก
อายุมากอ่ะ เนี่ยช้างตะมามันบวมขาบวมอะไรไปหมดเลยแถวเนี้ยแถวนี้แถวอะไรน่ะมันบวมขึ้นมาน่ะ
พอรู้มาเป็นฝีไง เป็นฝีแล้วก็มันก็ไปเรื่อย
โอ้ช้างรุ่นนี้เนาะอยู่ตั้งแต่สมัย
อู้ช้าง
มาแห่งานมีเรี่ยวแรงแห่งานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว เนาะ
ช้างยุคนั้น
ขอถ่ายสั้นๆของผมก็ช่วงนี้
อืม
ขอครับ
เอาเลยครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
เอาเลยภาพเดียวเลย โอ้เนาะ จับไปเลยครับพ่อใหญ่ใจดี เข้าไปใกล้เลยครับ
เอามาแถวปากคนแก้ขี่ไปเลยยังได้เนาะ
เดี๋ยวนะครับ
เอา
ขอนิดนึง
ขออบหน่อยครับขออบหน่อยนะ
เอานิ่ง
หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักจังเลย <laughs> ดูใจเย็นจังเลย